เจ้าเทียนนี่เป็นบ้านพักของข้านำทหารมาล้อมไม่ต้องการอะไร
ข้าไล่ตามมังกรมันจนถึงตรงนี้ร่องรอยมันก็ขาดหายไป ข้าจะรื้อป่ามะม่วงแห่งนี้เพื่อค้นหามัน
เฮ้ย เรื่องเจ้าปราบมังกรจนป่านนี้ยังไม่เลิกรา เจ้าแยกแยะไม่ถูกแล้ว มังกรมีดีมีร้ายเจ้าสมุทรให้ฝนชุ่มชื้นทำไมต้องฆ่าให้สิ้นตระกูลเช่นนั้นด้วย
เจ้าเข้าข้างมัน จะเป็นพวกมันหรือไง
เรารู้จักมังกรมันเป็นพรหมลิขิตนะคะ
ตอนนี้จะยอมรับแล้วเหรอ เดี๋ยวมัน จะไม่โทษมหันต์ จะรอดตายต่อหน้าพระพักตร์แต่คราวนี้เจ้าไม่รอดแน่
คิดแค้นส่วนตัวไม่ต้องตั้งข้อหาเจ้าก็ลงมือได้แต่ขอเตือนก่อนเจ้าสมุทรเป็นผู้ใจร้อนนิสัยดุดันก้าวร้าวอย่าไปกวนใจเขาตอนนี้ยังไม่สายสั่งถอนกำลังของท่านกลับไปไม่งั้นท่านจะเป็นผู้พ่ายนอกจากทหารจะตายประชาจะเดือดร้อนอีกด้วย
ข้าเป็นนายพลนำทัพ ใครขัดขวางงานข้ามาพวกนั้นต้องตาย ยิงได้
อาฟู
ฮะอาฟู
อาฟู อาฟูอาฟู
อาฟู
ไอ้คน
ขอบคุณที่ช่วยเรา
ขอบคุณที่ช่วยเรา
是龙是仙，天际泛如浮云来画中，是愁。